Oh no, I'm stuck in traffic นะคะก็ตอนนี้นะครูกำลังติดแงกเลยรถติดแงกเลยนะคะ ติดนะคะ ภาษาอังกฤษเราพูดว่า stick stick แต่ถ้าจะบอกว่าฉันติดนะคะ I am stuck. Stick กลายเป็น stuck นะคะ stick stuck stuck นะ I am stuck. I am stuck ติดอยู่ในไหน I am stuck in traffic ติดอยู่ในจราจรอยู่เลยเนี่ย ถ้าเพื่อนโทรมาเธออยู่ไหน เฮ้ย I am stuck in traffic. I am stuck in traffic. ดังนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนถามเธออยู่ไหนเนี่ย ก็บอกเนี่ย you I am stuck in traffic ติดอยู่ในจราจรอยู่เนี่ย รถติดมากเลยอะ you เออรถติดมากเลยนะคะ พูดยังไงเนาะ เออ คนไทยชอบพูดอะไร jam jam traffic jam traffic jam เอาจริง ๆนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ย เราไม่ค่อยนิยมใช้ traffic jam นะคะถ้าจะใช้ต้องพูดว่า there is a traffic jam แต่จริง ๆ ไม่ค่อยนิยมใช้ อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างนะ ว่าจริง ๆ เขาชอบพูดว่าอะไร อ่ะ ดูค่ะ
And right now, there is a lot of traffic. There is a lot of traffic.
There is a lot of traffic. There is a lot of traffic.
เออสังเกตไหมจริง ๆ เขาจะพูดจริง ๆ ที่นิยมใช้นะคะ There is a lot of traffic. There is มันมีเนาะนะคะ ก็มันมี a lot of เยอะแยะเลย There is a lot of traffic แปลว่ารถติดมากเลยนะคะ There is a lot of traffic. หรืออีกอันนึงนะคะที่นิยมที่เห็นคืออะไรคะ The traffic is bad. The traffic is bad นะแล้วก็ตระกูลคำว่า bad ทั้งหลายเลย Terrible. The traffic is bad. The traffic is terrible.
The traffic was terrible. The traffic was terrible.
The traffic is terrible. นะคะ ดังนั้นเนาะอ่ะฮัลโหล อยู่ไหนละเพื่อนนะ ก็บอกเลย Oh, I'm stuck in traffic. ติดแงกอยู่เนี่ย The traffic is very bad today. หรือ I'm stuck in traffic. ติดแงกอยู่เนี่ย There is a lot of traffic now. รถติดมากเลย ก็โอเคนะจ๊ะ ถ้าบอกว่ารถติด traffic ชง traffic jam อย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเนาะ พยายามเปลี่ยนมาใช้ there is a lot of traffic เออ นะคะ หรือจะพูดว่า oh the traffic is terrible นะคะ ก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าจะบอกว่า เออ เนี่ยติดหงักเลยอะเธอ ติดอยู่ในเนี้ยหงักเลยนะ I'm stuck in traffic นะคะเนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ครูด้วยนะคะเนาะ นี่คือ First นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันค่ะ See you later, bye.